ชนน้ำ ถึงกับขนลุก
เป็นยังไงร้อน
ร้อน
กัด เก็บสายเก็บสายปึ้งเอาเน้นๆครับน้องโต้วันนี้มาแล้วจ้า
ซ้ายเก็บ คือไม่ใช่ว่าปลาไม่กัดนะปลากัด
สวย
ปลากัดไหล
โอ้เยอะมาก
คัดไซ
เออ คัดไซส์ว่าสั้น
แล้วแต่
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ่าวันนี้เด็กตกปลานะครับมีเด็กแล้วนะครับผมวันนี้น้องโตโต้ไม่เรียนออนไลน์กับพี่ๆเขาเหรอ
ไม่เรียนครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวครูสั่งการบ้านตอนเย็น
อ๋อวันนี้ครูสั่งการบ้านตอนเย็นก็เลยมาตกปลาได้ใช่ไหมเมื่อวานเห็นน้าเนนมาได้ไปหลายตัวเลยเออก็วันนี้พาน้องโตโต้มาโดนบ้างนะครับเมื่อวานน้าเนนมาเช็คหมายนะครับไม่รู้มาเช็คหมายหรือมาถล่มหมายนะครับซัดไปเจ็ดแปดตัวนะเมื่อวานแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับปลาที่เราได้วันนี้เนี่ยก็เป็นปลาไซส์แดดเดียวพอดีเลยนะก็ ลุงอยากได้ปลาไปทำแดดเดียวพอดีเดี๋ยววันนี้เรามาเก็บต่อโดยที่มีน้องโตโต้มาช่วยนะครับน้องโตโต้นี่ก็เป็นลูกศิษย์ใช่ไหม นะครับวันนี้เราก็จะใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์เหมือนเดิมนะครับเหยื่อของเด็กๆวันนี้มีเด็กๆมาใช้ด้วยนะครับเมื่อวานเรามาท่อนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะดันต่อให้สุดเลยเพื่อเช็คหมายต่อนะครับ ไปโอเค
ไอ้ปีไล่ปลาไล่
ตัวใหญ่ๆนี่มีเฮ
ตัวใหญ่ก็ไม่หลุดเลยติดอยู่เลยแหละ
ถ้าไอตัวที่หนีเรือเมื่อวานนะสนุกแน่ กัด ยังไงเนี่ยพ่อลูกสองคน
ดูดิ
เอาเหยื่อไปกิน
เขาถอดเหยื่อไปกินเฉยเลย
ตกตรงนี้แหละ
เนี่ยท่อเนี่ยที่โดนตัวใหญ่อ่ะสองตัวเลยนะที่ออกมากัด
ตอนนี้นะครับก็ หลบฝนใต้ต้นไม้นะครับตอนนี้ฝนตกเรื่อยๆเลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าหลังฝนตกมันจะกัดดีหรือเปล่าแต่ตามปกติแล้วนะครับหลังฝนตกเนี่ยปลาช่อนจะดุมากๆนะครับ ก็ต้องรออยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ปลาช่อนมันตันหนึ่งปล่อยลงคลอง ตันละเจ็ดหมื่น
นี่ก็พวกพวกหินพวกจ้องเลยพวกปลา ลอยอยู่
น้ำเดือดอ่ะ
ปลาลอยลิงอยู่
จิบเป็นน้ำเดือดอ่ะ เอ้ยอะไรครับเนี่ย ยังไงเนี่ยคุณ
โอ้ ตายแล้วคุณเอ้ย
ตายแล้ว ตามตามตามเอ้ยเอาสักหน่อย ได้ไหมได้ไหม โอ้โหกว่าจะได้แต้มแรก นี่แดดเดียวแอร์ไลน์สีเขียวครับหนึ่งแต้ม
ไซส์ ไซส์ที่ลุงตามมา
กัดสามทีเนาะบุบบุบบุบ
ใช่
ส่งสายนิดนึงครับรถคันส่งสายสักพักหนึ่งให้ปลากลืนลึกขึ้นครับแล้วก็วัดครับ
สีเขียว
แต้มแรกมาแล้วสีเขียว
ตัวเดิมเลย
ตามต่อ แม่ว่าจะให้เป็นไต่ซะหน่อย รอดตัวไป
น่าจะเป็นโต้แหละคนขับเรือ
เออ
โอเคป่ะ
ถ้าถึงสะพานฟ้ายังไม่ได้ก็มาเป็นไต่โต้ดีกว่า
เออ
โอเคนะ
เผื่อจะลุ่งนะ เผื่อจะลุ่งออกเรือมาเป็นไตเรือดีกว่า ตี ตีเป็นดุง ตีดงโด่งก็ขึ้นแต่ก็
มาแล้ว อยู่
เอ๊
อยู่
อยู่บอ
อยู่
อืมอยู่อยู่
บอกว่าอยู่
ลูกชายบอกอยู่
ตกได้แล้วนะ
อืมโอ้โหแดดเดียวทั้งนั้นครับ อะไรสีเขียวตัวเดิม
ใช่
ตามต่อ เอาไหม
บริการ
ไปดิ ตะโกนถามไหมล่ะ
ขาย
เอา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 ได้เฉยเลย กำลังจะแวะกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> กำลังจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างบนนี้นะครับ
โอ้ยตาบอดเลย
เต้มาอีกหนึ่งตัวครับแฮตทริกครับ
ตาบอดเลย
แอร์ไลน์สีเขียว
นี่
อ่า
มันส้มมันส้มอยู่ตามผักตบ
A few moments later.
บะหมี่เหลืองน้ำตก ไม่ใส่ผัก
อืม
สไตล์แดน
อืม ชื่นใจไหม ตกปลาเหนื่อยๆนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะครับ
แม่ของ
ชดน้ำ ถึงกับขนลุก
เป็นยังไงร้อน
ร้อน
<laughs>
จะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่มานี่จะขโมยเหยื่อฉันเหรอ
เรียบร้อย เรียบร้อ ย ยกใส่โต้เลย
ฮะ จะไปไหนเยอะ
โต้
ไอ้โต้ ไอ้โต้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยปล่อยสิขา
มันอร่อยเนาะ
ไม่ปล่อยด้วยอร่อยไม่ยอมปล่อย แล้วดูเกาะไม้แน่นเลย
โอ้โห พุงพุ้ยเลยเนี่ย
เกาะไม้แน่นเลย
อันนี้คือปลดเบ็ดแล้วนะครับแต่มันยังกัดขาอยู่นะ
ปล่อยแล้ว ไม่ปล่อยก็ปล่อยมันมันน่าจะขายแล้ว
คือมันอร่อยจัดนะ
ปล่อยแล้วนะ ปล่อยนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เออ
โอเคปล่อยไป มันยังคาบเหยื่ออยู่เลยอ่ะ
ปล่อยเดี๋ยวก็ไป
นี่มีหลายตัวมีหลายตัวมีหลายตัวอีกทีได้ไหม เออ เออ เอาละมาอีกหนึ่งครับ
เฮ้ยอยู่ที่อุปกรณ์นะโก้น่าจะอยู่ข้างบน
นี่เด็กตกปลาอะไรสีดำนะครับ สามขีดได้นะ
ได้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 อยู่บนปั๊บเลย
อ่าตามต่อครับตามต่อมาลุ้นกันครับโตโต้จะได้ปลาหรือเปล่า
อ้วนจริง
นี่โอเค
อ้วนจริงอ้วนจริง
อืมอืมอืมเสร็จอีกแล้วเสร็จน้องเนนอีกแล้ว น้องโต้ไม่ได้เลย
ตีไม่ตรงอ่ะคือจะให้มันตีให้มันได้ปลาตีไม่ตรงอ่ะ
อืมลายสีดำ อ่ะตอนนี้ก็เรามาสุดคลองแล้วนะครับน้องโตโต้ยังไม่ได้ปลานะครับก็เดี๋ยวระหว่างเดินทางกลับก็จะเดินเรือเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ถ้าโตโต้ไม่อยากแห้วก็ต้องพยายามตีให้ทันนะครับขากลับเนี่ย ถ้าเราตีแม่นตี ตรงจุดโชคดีตีตรงปลานะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ แต่อย่างที่บอกนะครับ เราต้องเก็บสายวัดเพราะเรือมันเดินไปข้างหน้านะครับสายมันหย่อน ก็เดี๋ยวลองดูครับ ตั้งกล้องทิ้งไว้อย่างนี้แหละฮะ
A few moments later.
นี่นะครับ เอฟ ซี น่ารักมากๆเลยนะครับพี่เขามาจากมหาสารคามนะครับเมื่อกี้มาจอดพูดคุยนะครับแล้วก็ซื้อน้ำมาฝากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับ
โอเคนี่พี่เขาน่ารักมากๆนะครับมาจากมหาสารคาม โอ้
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเป็นกำลังใจต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม
ครับ
ได้หรือยังน้องโตโต้
ยังเลยครับพยายามอยู่
ลุยต่อลุยต่อครับ
ฮะ เอาได้เฉยเลยฝั่งนี้ ระหว่างทางกลับครับอีกหนึ่งแต้ม
ร้องไห้
ยังหมุนทันเหรอ
โตลงให้
เลยครับ เอฟ ซี
เขาหมุนไม่ทันเลย
กัด เก็บสายเก็บสายปึ้งเอาเน้นๆครับน้องโตวันนี้มาแล้วจ้า
สายเก็บ
นี่โอ้โหระหว่างทางกลับนะครับตอนแรกนึกว่าจะแห้วนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สิบโมงเลยสามโมงครึ่ง
บ่ายสามกว่าครับวันนี้ล่อไปสี่ห้าชั่วโมงกว่าจะได้ปลาของเขา
คือไม่ใช่ว่าปลาไม่กัดนะปลากัด
สวย
ปลากัดไหล
โต้เยอะมาก
ขาซ้าย
เออ คัดไซส์ว่าสั้น
แล้วแต่
อื
แล้วแล้วเขาก็เอาตัวรอดจนได้นะครับ
ม
โอ้ยท่านเนนนั่งอยู่ไม่ได้ไม่ได้ปลาล็อกบอกเลยเนี่ย
โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวระหว่างทางกลับนะครับเราก็จะเลาะตีไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีผลงานก็จะลงอีกนะครับแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ได้แล้วนะครับผมไปตามต่อครับแอร์ไลน์สีดำน้องโตโต้วันนี้รอดแล้ว
ปลากัดนั่นน่ะ
กัดกัดกัดโอ้โห กำลังเดินทางกลับซัดมาอีกตัวหนึ่งเอ้ย เอาละครับจับจุดได้แล้วครับน้องโตโต้สองแต้มติดติดครับผมแอร์ไลน์สีดำนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยเนาะ วันนี้ปลารวมน่าจะสิบตัวได้ป่ะไม่รู้
สูสีร่วมร่วมสิบร่วมร่วม
นะเก้าตัวสิบตัวได้นะครับก็แอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์เป็นเหยื่อของเด็กๆของพวกเรานี่แหละนะครับก็ยังใช้งานได้ดีเสมอครับกับปลาช่อนคลองนะครับ ก็วันนี้น้องโตโต้ก็มีผลงานเลยนะครับสองตัวในช่วงท้ายคลิปนะครับถือว่าประสบความสำเร็จถึงจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็ได้อยู่นะโอเค
มาช้าแต่ก็มานะ
อืม โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องเอาเรือขึ้นแล้วนะครับโซนนี้นี่เอาเรือขึ้นยากมากนะพื้นที่ชันนี่นี่นี่ โอเคก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อของเด็กๆนะครับมีขายตามท้องตลาดแล้วนะครับ กล่องละสองร้อยบาทเนาะมีสามตัวมีตัวเบ็ดให้ด้วยนะครับก็ใช้งานง่ายเด็กๆก็ตกได้ผู้ใหญ่ก็ตกดีครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย